นะครับ เดี๋ยวก็ลุงก็เอาข้าวไปใส่ก่อนนะครับ FC ไปใส่ข้าวก่อนนะ นึ่งข้าวกลางคืน ดึกๆ ดื่นๆ นะครับ FC แล้วก็กินข้าว นี่ก็เราก็จะแกงปลานะครับ FC นี่แล้วก็แกงปลา กินข้าว กินข้าวร้อนๆ ข้าวร้อนๆ
โทรศัพท์คืออันนั้น โทรศัพท์คือมีเค็ม
เออ
เจ็บ คนโตมันเป็นโทรศัพท์สี โทรศัพท์สี โต เออ สี
นะครับ แต่ก็ร้อนๆ อยู่เลยนะครับ FC อุ่นข้าวนะครับ อุ่นข้าวเย็นนะ อุ่นข้าว อันนี้ข้าวเก่านั่นบ่
เออ
แหม มันก็ขาวอยู่ดิ
ก็เอาข้าวอันอาจารย์โหนั่นได้ปกนะ
อัน
เอาคนเดียวได้
นะฟื้นเว้า
ข้าวอามาตะบ้านอาจารย์
นะฟื้นเว้าแซ่บอยู่ แซ่บอยู่ มัน
ยังมีหมดแหละ มาผสมเดียว
มัน
เอาข้าวเท่าอันนั้น ข้าวเก่า
นะครับ เสร็จแล้วนะครับ FC เดี๋ยว
เอาข้าวนะ กระแบะนึง กระลาวมันดี มันอ่อนอยู่บ่
อ่อนอยู่
มันอ่อนอยู่บ่ว่า
อ่อน
แข็งบ่ เอาปลาไปเถาะชั่วโมงนึง มือจะกัด มือละ
เอาอันนี้บ่ อันมาบวบนี่บ่
เออ มันบวบแน่ปลานี่ เอาปลาลงก่อนได้มันละเปื่อย
เออ มันหมดการอยู่ นี่เอามาไว้ท่า นี่ก็มาแกงปลาก่อนนะครับ FC นี่นะครับ โอ้ มืดตึ๊บเลย
ปลาลงก่อนเนี่ยมันเปื่อย
นี่นะครับ ผักอีตู่ได้อยู่บ่ แล้วทำไมมันมืดแท้ FC มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวก็แกงปลาก่อนนะครับ FC
อ่อนอยู่มั้ย เอาผสมเดียวกับข้าวจ้ะ ข้าวอยู่
ตรงนี้ตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ FC โอ้ยมันมืดแท้ มองไม่เห็นเลยครับ FC เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับ
มาเอาไอ้กบ
เปิดไฟก่อน แกงปลาแกงปลา อยู่บ้านเราก็กินแกงปลานะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็แกงปลาเสร็จแล้วก็จะกินข้าว กินข้าวแล้วก็เราก็จะไป อาบน้ำ พักผ่อน นะครับ FC มันมืดครับ FC มันมืดตึ๊บเลย นู่นนะครับ หม้อแกงปลานะครับยังไม่ได้เทปลาใส่นะครับให้มันเดือดก่อน ให้หม้อเดือดก่อนนะครับไปดูใกล้ๆก่อนครับ FC ไปดูใกล้ๆก่อน เพราะว่าอยู่ข้างนอกนี้ ไม่มีหลอดไฟนะครับไม่ได้ติดหลอดไฟ มีหลอดไฟ2หลอดนะครับ ถ้าจะติดตรงนี้มันจะแจ้งหน่อยนะครับสี นะครับ เพราะว่า ไม่มี ใครมาทำให้คุณแม่อยู่นะครับ มันต้องได้เดินสายไฟด้วยนะครับสี นี่นะครับเดือดแล้วครับสีเดือดแล้ว เดี๋ยวลุงหวังเอา ปลาใส่ก่อนนะครับสี เดี๋ยวปลาใส่ก่อน หวาดเลยนะครับสี เพราะว่ามันเดือดแล้ว
สีหน้าบ้านแก้วนั่นล่ะ
นี่นะครับ
โม่เลยล่ะ
เทปลาใส่ก่อนนะครับสี
เขา ตอนแรกมันเขา ทำมาเขา
เดี๋ยวเราก็ไปเอา ผักอีตูมาใส่แล้วก็จะเอามาบวบใส่ด้วยนะครับสี
งาตู้ซ่าตู้เรือโน่นซ่า
เดี๋ยวขยับออกหน่อยนึง
ปลาดูอย่าง
แกงปลานะครับ 3 ทุ่มแล้วครับสี พอมาถึงบ้านแล้วก็เข้าครัวนะครับสีนะครับก็จะแกงปลานี้นะครับสี นี่นะครับ แกงปลานะครับแกงปลา นี่ก็ ไฟของลุงหว่างไม่มานะครับสี ลุงหว่างก็ มาว่าจะแกงปลานี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ รอดูตอนแกงก่อนนะครับสีแจ่วก็ตำไว้เรียบร้อยครับ แจ่วนะครับแจ่ว นะครับ ตำไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็จะกินปลาใหญ่พี่กินละ เอาค่อย ตามป้าเป็นป้อนะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าคุณแม่นึ่งอะไร นึ่งข้าวหรือว่านึ่งอะไรเนาะ พอลุงหว่างมาก็นึ่งข้าวแล้ว FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ มาแกงปลาก่อน นะครับ เดี๋ยวก็หิวข้าวแล้ว นะครับนี่ก็คุณแม่ เลาะ มาบวบนะครับวันนี้มาบวบแกงใส่ปลานะครับสี นะครับมาบวบหวานนะครับ บวบหวาน นะครับนะไปดูคุณแม่ทำอะไรเดี๋ยวไปดูก่อน นะครับอันนี้ก็นึ่งข้าวอยู่นะครับซี โอ้นึ่งข้าวดึกดึกดื่นดื่นเลยนะครับซี ใกล้จะ3 ทุ่มนะ2 ทุ่มกว่าแล้ว นี่นะครับ นึ่งข้าวนะครับซี อายขึ้นแล้วครับ นึ่งข้าวนึ่งข้าว พอลุงหว่างมานะครับซี
ไปละนอนทุกไปตก
พอลุงหว่างมาก็คุณแม่ก็มา จัดการนึ่งข้าวเลย นะครับนี่ก็ เดี๋ยวลุงหว่างก็ <coughs> จะรอแกงปลาก่อนนะครับซี อันนี้ก็เตาไฟของคุณแม่นะครับซีแก๊สหมดนะครับ แก๊สหมดดังฟืน เดี๋ยวครัวของลุงหว่างก็ ล้างหมดแล้วนะครับสีน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมเตาของลุงหว่างก็แตกกระแหงกระหางหมดแล้วโน่นโน่น โอ้ไม่เป็นตาอยู่เลยครับซี มันล้างหมดแล้วนะครับซี อันนี้ก็จะเป็นเล้าเข้านะครับซีเล้าเข้า จะเป็นเล้าขยะใช่แล้วนะคุณแม่เอาขยะขยะ ทิ้งไว้แถวนี้ เอารถไถน้อยมาจอดไว้ตรงนี้นะครับซี ถ้าหน้าฝนนี่ก็ทำกินไม่ได้ครับซี ต้องเอาขึ้นไปทำบนนู่นบนเฮือน อันนี้ก็ครัวของลุงหว่างนะครับ มาดูกลางคืนนะครับเดี๋ยวกลางวันก็จะให้ดูอีกนะครับซี เดี๋ยวรอให้ข้าวสุกก่อนนะครับเดี๋ยวก็เอาปลามาแกง เดี๋ยวเราก็ปรุงเลยนะครับซีใส่ผักใส่มะบวบก่อนนะครับซี ใส่เครื่องหอมก่อน ใส่มะบวบก่อนนะครับซี เรียกว่ามะบวบครับซี ในระหว่างจากการแกงเลย นะครับ อันนี้ก็ผักนะครับ FC อันที่จริงนะครับ เราต้องปรุงก่อน ปรุงหม้อแกงก่อนแล้วใส่ทีหลังครับ FC มันจะหอม เดี๋ยว วางปิดไว้ก่อนนะครับ FC เดี๋ยวเรา รอให้ปลามัน รอให้ผักมันสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ปรุง เราก็ปรุงแล้วก็จะชิมดู ชิมดู ว่ามันไม่พออะไรบ้างนะครับ เราก็รอให้มันสุกก่อนแป๊บหนึ่ง มันจางหรือมันเค็มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยชิมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาไฟมาส่องดู ไฟมาส่องดูก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เดือดแล้วนะ เดือดแล้ว รอให้มันสุกก่อนนะครับ FC นี่ก็สุกแล้วนะครับ FC เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับ FC อันนี้ก็แกงปลาสู่คุณแม่กินก่อนนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ แกงปลา แกงปลา กับแกก็ร้องแล้ว อร่อย อร่อยครับ FC เอาละนะครับ ดูก่อนนะครับ FC นี่สุกแล้วครับ แกงใส่มะบวบนะครับ FC นะครับ มันจะมืดหน่อยนะครับ FC เพราะว่าไม่มีไฟครับ สุกแล้วครับ FC สุกแล้ว นี่ เราก็เอาไปกินกันเลยครับ FC แกงปลานะครับ แกงปลาก่อน